งไว้เด้อใหญ่ผู้ใดมักป่วยมักเจ็บมักเป็นนั่นคือกรรมเวรที่ฆ่าสัตว์ ถ้าผู้ใดเทิงฆ่าสัตว์เทิงไปวัดเกิดชาติหลังมาได้เลี้ยงพระได้เลี้ยงพระอรหันต์แห่งคักเกิดชาติหลังมาเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้ แต่ว่ากรรมตัวนั้นนำมาได้ใหญ่ โตบาปนำมาได้บาปเป็นบาปได้บุญเป็นบุญเด้บ่แม่นว่าเฮ็ดบุญแลกบาป เฮ็ดบาปแลกบุญอยู่บ่เศร้าดิบ่ได้เด้ ขาดทุนตัว บาปตัวนั้นนำมาเลยเกิดชาติหลังนี่เป็นเศรษฐีแต่ว่าเป็นปอลิโอบานนี่ย่างบ่ได้ เอาบ่เราเอาเก่าสติ ผู้ลังคนไข่บ่เศร้าเด้ลูกมหาเศรษฐีแต่แท้ไข่บ่เศร้าไม่รู้เป็นอะไรหลวงพ่อเป็นมาตั้งแต่เด็กเลยเดินก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ความคิดความอ่านเขาดีอยู่หรอกแต่เดินไม่ได้บางวันก็ไอหอบหืด <coughs> ก็นี่เราพวกฆ่าสัตว์ อันพระบอกเราบ่เชื่อบ่เชื่อก็สร้างหัวมาเด้อตัวไผตัวมัน เฮ็ดก็เฮ็ดบ่เฮ็ดก็แล้วบ่ได้งึดหัวเด้อ เว้าให้ฟังปานดีแล้ว บ่ฆ่าสัตว์บ่ลักทรัพย์มักลักของเขาหลวงพ่อบาปกรรมอีหยังขน้อยเกิดมาชาตินี้เขาแต่ลักบ่เซาพอดว่า กูฮู้จักเว้าอยู่เด้เรา บ่ให้ลักทรัพย์บ่ให้นอกใจผัวเดี๋ยวนี้มันนอกอยู่บ่เรา เว้ยอย่าสิเว้าเลย คันเมียเจ้าดาก็มาหาข่อยเด้อว่า พุ่นเด้ หลวงพ่อขน้อยบ่ได้ไปเล่นผัวเขาเด้อพอดว่า มีแต่ผัวเขามาเล่นขน้อยขน้อยก็บ่คัดขืนซื่อๆพอดว่า เดี๋ยวนี้มันเป็นแนวนั้นเด้ เจ้าหู้ว่าพ่อใหญ่เดี๋ยวดิมันล่ามปามตัวกระหอดเท่านั้นมันบ่หัวซ่าผัวมันบ่อยู่ปั๊บบางทีมันล่ามปามเข้าวัดเดี๋ยวมันมาจอบเอาผ้า ระวังไว้เด้อองค์นุ่มๆนี่ระวังไว้โลด <laughs>